สวัสดีค่ะเด็กๆ อยู่ในช่วงของเกมการศึกษาค่ะ วันนี้ครูมิ้นก็จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมเช่นเคยเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว โอเค เราไปทำกันเลยค่ะ
ให้เด็กๆทุกคนนะคะ โยงเส้นจับคู่ รูปสัตว์ให้ถูกต้อง จะมีรูปของลา รูปของหมู รูปของเป็ด และรูปของวัวค่ะ รูปของลาก็จะมีด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีรูปด้านหลัง ให้เด็กๆนำดินสอ แล้วโยงเส้นจับคู่ภาพให้ถูกต้องเลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเกมการศึกษาวันนี้ ครูมิ้นขอทบทวนความรู้ความจำของเด็กๆหน่อย ในใบงานเกมการศึกษาของเรามีสัตว์อะไรบ้างเอ่ยไหนใครตอบครูมิ้นได้บ้างคะสัตว์ตัวที่หนึ่งนะคะก็คืออะไรคะ ลาค่ะถูกต้องค่ะ สัตว์ตัวที่สองนะคะก็คือ หมูถูกต้องค่ะ สัตว์ตัวที่สามนะคะคืออะไรเอ่ยติ๊กตัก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  คืออะไรคะ เป็ดค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ และสัตว์ตัวสุดท้ายตัวที่สี่นะคะ คือตัวอะไรเอ่ยเด็กๆวัว โอ้โห ถูกต้องแล้วค่ะ แสดงว่าเด็กๆรู้จักสัตว์ทุกตัวแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆทำได้อยู่แล้วครูมิ้นเชื่อว่าแบบนั้นเก่งกันทุกคนเลย ยอดเยี่ยมเลยค่ะ และในวันนี้นะคะ เกมการศึกษาวันนี้ ครูมิ้นขอตัวไปก่อนนะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าครูมิ้นจะมาสอนเกมการศึกษาเกี่ยวกับอะไร เด็กๆรอติดตามชมนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ